สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องหมอตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องความดังความปังของอีหล่า เอาถ่ายตรงนี้นะครับ
หนึ่งสองโอเค
พี่น้องความดังของอีหล่าเบิ่งเอา
โอ้ยแต่แต่
คุณน้องเบิ่งเอาเลย
ให้พี่หมอนถ่ายให้ก็ได้ พี่หมอนถ่ายให้ด้วยค่ะ
เบิ่งเอาพี่น้อง
ขออนุญาตนะคะ
อ่า
จับมือหมาหน่อยลูกจับมือหมาหน่อย
รอบที่สี่ที่ห้านะครับ ป้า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  สวยมาก
อ๋อ
อันนี้เป็นห้องรอ
มื้อเช้ามีสิบรอบไปพอนี่เห็นว่าสิบเอ็ดสิบสองแล้ว
โอ้โห
เพิ่มรอบนะ
อ่า
แล้วรอบรอบล่าสุดที่กำลังจะเข้าเนี่ยเต็มแล้วพนักงานประกาศว่าเต็มแล้ว สุดยอด
พี่ดำเป็นไงครับ ให้ตัวเอง
อันนี้ใครอ้อรอบกี่โมงครับนี่ บ่ายโมงยี่สิบเนาะ พี่น้อง
เดี๋ยวมานี่นู้ ภาพประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ เย้ เสียงใช้ได้กิน เสียงใช้ได้แต่กิน คายอ้อ ที่เอสเอขอนแก่นนะครับบนเซ็นทรัลครับ
มามาเลย ทีมงานไปใส่ล่ะ คือเบิ่งกันมาสะ เขาได้บ้านเลยหมอ ไม่เป็นไรถามไปเลย มาดูอะไรเอ่ย
มาดู
คะดูอะไรคะพร้อมกันเด้อ มาดูอะไรเอ่ย
คายอ้อค่ะ
โอ้ย พี่น้องสอนโอ้ยครับเนี่ย นี่ครับพี่น้อง
จักใบกับแม่สามใบเนาะ ให้พี่ตุ้ยเบิ้งให้ก็ได้ตอน สแกน
เอามา ถ้าบ่เบิ่งก็ใส่ผู้อื่นดอกถ้าบ่เบิ่งก็
เราไปนั่งข้างบน
เอามาเอาตัวเอาที่ตัวนั่งกับแม่ตัวนั้น
ข้างบนเลย
ตัวที่กับแม่ด้วย ตัวนับเบิ่งตัวไหนที่กับแม่นะ
ไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เนี่ยตัวเดียวตัวอีกใบหนึ่ง แม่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 ถ่ายในโรงด้วยด้วยผมจะถ่ายข้างนอกด้วย แม่แม่ถ่ายถ่ายโพสเฉยๆ
ช่างพอช่างเลี้ยวแล้วของข่อย
เออแม่ถ่ายโพสถ่ายอย่างในเก้าอี้นี่อย่างนั้นล่ะผมจะถ่ายรอบนอกผมจะนั่งโหลด
แม่ทายไว้ซื้อแม่ทายไว้ซื้อ
แม่ถ่ายกับโพสลงโหลด เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ข้างในแม่ <laughs> ถ่ายเป็นโพสภาพนิ่งก็ได้แม่นะถ่ายเป็นด้วยความเลี้ยวสั่นแม่ก็ลงโหลดแม่ต้องถ่ายเป็นแนวตั้งแม่ แม่ถ่ายถ่ายคลิปไปโหลดแปดนาทีอะ เอาไปต่อคลิปนี้ฝากไว้สวัสดีคลิปหน้าพอกันครับอย่ากดไลค์กดแชร์ติดตามช่องหมอตุ้ยลำเพลิน Official ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ